วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงร่วมงานสัมมนาวิชาการเฉลิมพระเกียรติ พลเอกหญิงศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบหก พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการแนะนำโครงการหอจดหมายเหตุ กองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษา โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ในพระราชดำริ ครั้งที่ สี่ เรื่อง ห้าสิบสี่ ปีการก่อตั้งอาเซียน และปฏิกิริยาจากโลกมหาอำนาจ และเพื่อนบ้าน มุมมองจากเอกสารหอจดหมายเหตุต่างประเทศ และนักวิชาการอาวุโส ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
จะทำการ
ทรงปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ
จะหาเอกสารใหม่การ
ความร่วมมือในอาเซียน
การตอนนี้ก็ต้อง
ทรงเล่าประสบการณ์ในการทรงงานกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร
วิวิเคราะห์ ที่ ประเทศ ติมอร์เลสเตที่คือ
เป็นระยะเวลากว่าสี่สิบปีทั้งในประเทศไทย
จะ ทำให้พ้นจาก โรคพยาธิโรค
และขยายไปยังหลายประเทศในอาเซียนและนอกอาเซียน
ที่เกิดจากแบคทีเรียต่างๆเป็นพื้นฐานของการพัฒนาการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง
เช่น บังคลาเทศมองโกเลียเนปาลภูฏานและติมอร์เลสเต เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และการดูแลคุณภาพชีวิตของเด็กเยาวชน และชุมชนในด้านต่างๆให้ดีขึ้น
มูลนิธิชัยพัฒนากับ
เช่นการส่งเสริมการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเกษตรยั่งยืน
สาธารณรัฐสิงคโปร์ เป็นการแลกเปลี่ยนระหว่าง
การส่งเสริมโภชนาการสุขภาพอนามัยให้กับเด็ก
ทาง ทำงาน มาเป็นเวลานานเช่น
การสุขาภิบาลและอนามัยสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน
ในด้านวิทยาประเทศในด้านพ
การพัฒนาด้านอาชีพและสหกรณ์
สส กรมชลประทานสถานี
การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมท้องถิ่น
รับการอบรมไม่สามารถ เข้ามาดูงานและ เสนอโครงการอย่างที่พิเศษ
ซึ่งในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
ต้องใช้โปรแกรม การประชุมออนไลน์เช่น
จึงมีการติดตามงานและแลกเปลี่ยนประสบการณ์
ซูมและ อื่นๆพัก
ผ่านระบบออนไลน์ นอกจากนี้ไทยยังมีความร่วมมืออีกหลายด้านกับประเทศในอาเซียนเช่น
โรงเรียนวัฒนธรรมเด็กกำพร้า หลักสิบเจ็ด
การสร้างหอพักโรงเรียนวัฒนธรรมเด็กกำพร้าหลักหกสิบเจ็ด
ปี แต่โรงเรียนไทยเจ็ดสิบเจ็ดความเป็นโรงเรียนตั้ง
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
อยู่ ในศตวรรษที่หกสิบเจ็ดในด้าน
การให้ทุนศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีและโท
เศรษฐกิจ
ที่คณะเวชศาสตร์เขตร้อน
ที่ด้าน
มหาวิทยาลัยมหิดล
ด้านสังคมที่ประชาชน
แก่นักศึกษาประเทศเมียนมาและฟิลิปปินส์
กันใน
การพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขโดยจัดอบรมหลักสูตรต่างๆให้แก่แพทย์
ทางวิชาการศึกษาก็มี ยังวาง
พยาบาล และบุคลากรทางด้านสาธารณสุข
ครูคอยดูแล
จำนวน ยี่สิบสาม หลักสูตร ที่มหาวิทยาลัยมหิดล
ที่เล่านี้เป็นตัวอย่างเพื่อแสดงเห็นว่าความร่วมมือต่างๆสามารถ
นอกจากนี้ อาเซียนยังมีโครงการความร่วมมือกับมูลนิธิชัยพัฒนาเช่นโครงการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาและวัฒนธรรมระยะสั้น
ได้ไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านจากชื่อว่า North Light ที่สิงคโปร์กับโรงเรียนในประเทศไทยสี่โรงเรียน
ระหว่างโรงเรียนนอร์ทไลท์ของสิงคโปร์กับโรงเรียนของไทย
ได้แก่ โรงเรียนคุระบุรีชัยพัฒนาไป
โครงการความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยในมาเลเซีย
เราก็ได้ปรับใช้ที่มาปฏิบัติงานได้ด้วยเช่น
โครงการศูนย์การศึกษาการพัฒนากสิกรรมพื้นที่สูงเมืองปากซอง
การแปรรูป ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์ในครัวเรือน
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
และดูการเกษตร
รวมทั้งยังมีความร่วมมือกับ
บุคลากรทางการแพทย์ทางการศึกษาและ
มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ด้านที่เทศบาลรัฐบาล และ
เช่น
นาคนพัฒนา
การจัดทำระบบพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์
อนามัย ต้น
กับสถาบันเทคโนโลยีกัมปงเชอเตียวประเทศกัมพูชา
ที่ท่านได้เป็นภาพออกมาจากไทย
ความร่วมมือระหว่างโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพกับสิงคโปร์โพลีเทคนิคเป็นต้น
เจ้าภาพจัดงานครั้งที่สิบห้า แต่ไม่แน่ใจว่าจำได้ ประก เท่าที่เล่ามานี้เป็นเพียงตัวอย่างเพื่อแสดงให้เห็นว่าความร่วมมือต่างๆสามารถทำได้ในกลุ่มที่เป็นเพื่อนบ้านกัน ไม่จำเป็นต้องขยายวงกว้างในประเทศเอเชียอื่นๆหรือในภูมิภาค ประเทศในยุโรปอเมริกาเท่านั้น เราก็เรียกว่า เพื่อนช่วยเพื่อนทำด้วยกัน ไม่จำเป็นจะต้อง เป็นคนที่มีเทคโนโลยีสูงมาก แต่ถ้าสามารถร่วมมือกัน ในโลก ได้ก็ยิ่งดีขึ้น น่าเสียดายที่ปีนี้โครงการที่จะร่วมมือกับโครงการอื่นๆในต่างประเทศ ก็ทำไม่ได้ว่า เมื่อติดเรื่องโควิด หวังว่า ในอนาคตเหตุการณ์ก็จะดีขึ้น แล้วก็เราคงไม่แย่แบบนี้ตลอดไป ก็หวังว่า ให้ ทุกท่าน มี ความสุขและความมั่นคง ในชีวิตสืบต่อไป ก็ขอขอบคุณ
จากนั้นทรงร่วมการสัมมนาเรื่อง ห้าสิบสี่ ปีการก่อตั้งอาเซียนและปฏิกิริยาจากโลกมหาอำนาจและเพื่อนบ้าน มุมมองจากเอกสารหอจดหมายเหตุต่างประเทศ และนักวิชาการอาวุโส มีวิทยากรอาทิ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา และผู้ทรงคุณวุฒิ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาทีทรงร่วมฟังการวิจัยหัวข้ออาเซียนในประเทศไทย ตลอดจนบทบาทของไทยในอาเซียนในอดีตและปัจจุบัน
สาลีก็มา
มีการนำเสนอผลงานวิจัยเรื่อง
เฝ้า
การก่อตั้งอาเซียนของนักวิชาการจากหลายสถาบันการศึกษา
แล้วก็ก็มีล่ามภาษาเขมรค่ะแต่ว่า พอ
การสัมมนาครั้งนี้ โครงการหอจดหมายเหตุกองวิชาประวัติศาสตร์ ส่วนการศึกษาโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าในพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมมือกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบหก พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และครบ สี่สิบเอ็ด ปี แห่งการทรงสอน ณ โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า จังหวัดนครนายก และเพื่อเผยแพร่ต้นแบบความเป็นทหารวิชาการที่มีลักษณะก้าวหน้าและสร้างสรรค์ บนฐานความรู้มานานมากกว่า สี่ ทศวรรษ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคมไทย
ส่วนใหญ่
การแนะนำโครงการหอจดหมายเหตุกองวิชาประวัติศาสตร์ ส่วนการศึกษาโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าในพระราชดำริ ซึ่งเป็นแหล่งค้นคว้าข้อมูลและทบทวนองค์ความรู้ของประวัติศาสตร์ ห้าสิบสี่ ปี การก่อตั้งอาเซียน แก่นักวิชาการ นิสิต นักศึกษา ให้ได้พบปะแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกับอาจารย์ ข้าราชการและนักเรียนในร้อย และร่วมกันทำงานวิจัยในเชิงลึกต่อไป รวมทั้งการแนะนำเอกสารที่ได้สำเนามา ส่วนใหญ่เคยเป็นเอกสารลับที่ได้รับการเปิดเผยเมื่อครบกำหนดตามกฎระเบียบหอจดหมายเหตุของแต่ละประเทศตั้งแต่ สามสิบ ปีถึง หนึ่งร้อย ปี ที่ผ่านมาโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าเคยจัดสัมมนาในหัวข้อเกี่ยวกับสงครามโลกและสงครามเย็น รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับต่างประเทศอาทิ
มากเท่านี้มาก่อนในชีวิต
สหพันธรัฐรัสเซียสหรัฐอเมริกาสาธารณรัฐประชาชนจีน
ก็รู้สึกว่า มี
และสาธารณรัฐเกาหลี
โอกาส ดีมาก
ทั้งนี้ตลอดการสัมมนาในที่ตั้งณโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้ปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม และมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของสบคอย่างเคร่งครัด
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารปรุงสุกพร้อมทานให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ปัจจุบัน โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดอาหารปรุงสุกพร้อมทานมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่แขวงรองเมืองเขตปทุมวันอย่างต่อเนื่องจำนวน สี่พัน กล่อง มีเจ้าหน้าที่เขตปทุมวันเป็นตัวแทนนำไปส่งต่อให้กับหัวหน้าชุมชนในแต่ละชุมชนที่ได้รับผลกระทบ ได้แก่พื้นที่ชุมชนบ้านครัวใต้ชุมชนวัดชัยมงคลและแคมป์คนงานจำนวนสี่แห่งบริเวณซอยสามง่ามซอยปลูกจิตบ้านครัวใต้และแขวงปทุมวัน มูลนิธิได้คัดสรรจากร้านค้าเล็กๆบริเวณรอบที่ทำการมูลนิธิที่ได้รับผลกระทบสะอาดถูกสุขอนามัยในการประกอบอาหารปรุงสุกพร้อมทาน ปัจจุบันมีร้านอาหารเล็กๆที่ได้รับความช่วยเหลือในโครงการกว่า สี่สิบ ร้าน ทั้งนี้มูลนิธิได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด สำหรับผู้มีจิตศรัทธาที่จะให้มูลนิธิส่งต่อน้ำใจไปช่วยเหลือในโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันโดยสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation ได้ทุกธนาคาร หรือโอนเงินผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยา ประเภทกระแสรายวันเลขที่บัญชี หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เจ็ด เจ็ด เก้า ชื่อบัญชีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สี่ หก ห้า สี่ หก สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ